ทุกคนเมื่อกี้น้องที่ทำงานโทรมาบอกว่า พี่จุ้ย เก็บมะแขวงให้หน่อย มะแขวงภาษาเหนือก็คือมะเขือพวง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ทำงานไงทุกคน แล้วก็ เรา <laughs> จะไปเก็บที่ไหนแล้วมะเขือพวง เราก็เลยไปดูที่ร้านค้าว่ามีหรือเปล่า สรุปว่าร้านค้าไม่มีขายจ้า แต่ร้านแนะนำมาบอกว่าให้ลงไปเก็บเอง เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปให้ทุกคนดูนะว่า สิ่งที่เราลงไปเก็บนั้น <laughs> มันลำบากแค่ไหน ตามล่าหามะแขวง โอ๊ยแต่ละไปทางใดที่อ้าวสะบัดละ มะแขวง อยู่ทางไหน เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวขวาแล้ว ลงแถมกะ <laughs> เอองูอย่ามีงูนะ ฉันกลัวงู ฮัลโหล ไหนน่ะมะแขวง ฮัลโหลมะแขวง เธออยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ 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 เออ ฮือฮือฮือ ฉันกลัวงู โอ้ ไม่มีมะแขวงเลย เออ อ๋อ นี่นี่นี่มีน้อย มีน้อย เออ สบะ เออ เจ้า เออ อะไรน่ะ อื้อหือ แล้วชุดฉันก็พร้อมซะด้วย สูป๊อบเหรอ ขี้อันนี้ มีไหม ปอละกะฮะ <laughs> ปอละกะ มันยังมาใหญ่แต่เตือนนะ โอเค อืม โอ๊ย โอ๊ย ตก เด่นเขียมนี่จะมาตกอยู่ ป้าบอกหอมปากหอมคอประดายน่ะ เอาไปเทิงอ่ะ อืม เดี๋ยวก่อนนะ พอ พอละ มัน มันน้อย หมดละทุกคน เอ้ย ดูเส้นทางเตอะ สุมานี้ สุมานี้ อื้อหือ มีเจ้ามีหน่อย <laughs> พอละ เจ้า ยังแค้นมีหน่อย อ่ะ ค่ะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่เราได้มา เราได้มาแค่นี้เอง เพราะมันมีน้อยเดียวทุกคน มันไม่ใช่ฤดูมันหรืออะไร แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำพริกกะปิกันนะคะ <laughs> นี่ก็คือน้ำพริกกะปิตามมีตามเกิดนะคะ
อ๋อไงโคกตั้งใหญ่ได้แค่เนี้ย
โอ้ปอกา